อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Densetsu Project สำหรับผู้ที่จะมาออดิชั่นและผู้ที่ต้องการเสพเนื้อหาของ Densetsu โดยมีสารานุกรมดังนี้ Densetsu Project คืออะไร อย่างแรก Densetsu เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งแปลว่าตำนาน แล้วทำไมต้องเป็น Densetsu เพราะทางโปรเจกต์ต้องการที่จะสร้างเรื่องราวในรูปแบบของตัวเอง ที่นำเสนอการเล่าเรื่องในรูปแบบของแอนิเมชันไม่ว่าจะเป็น motion graphic แอนิเมชัน 3D หรือ 2D ก็ตาม ผ่านธีมพื้นฐานที่ทุกคนคงจะรู้จักกันดีในชื่อของ นิทาน ตำนาน หรือว่าเรื่องเล่า เรื่องราวเหล่านี้ถูกดัดแปลงมากมาย และนำมาใช้ต่อเรื่อยๆ เราจึงมีแนวทางการดัดแปลงเนื้อหาให้เข้ากับยุคสมัย และเสริมเติมแต่งเรื่องราวเข้าไปในรูปแบบของเรา นั่นคือแนวทางที่ Densetsu ยึดมั่น แล้วพร้อมเปิดรับเหล่า Storyteller ในที่นี้เราเรียกว่า Teller หรือนักเล่าเรื่อง มาบอกเรื่องราวของ Densetsu ในรูปแบบของ VTuber ผ่านบทตำนานต่างๆที่น่าสนใจ และตอนนี้เพิ่งจะเริ่มในส่วนของบทที่ 1 เท่านั้น เรื่องราวและเนื้อเรื่องของ Densetsu ในตอนนี้ ขอกล่าวไว้ก่อนว่า Densetsu Project เป็นเพียงนิทานเล่มหนึ่ง ที่ไว้จดบันทึกเรื่องราวการเดินทางของเหล่า Teller คนนั้นๆ โดยมีเวโลทีน่าเป็นผู้บรรยายหลัก และเป็นคนขับเคลื่อนจิตวิญญาณและนิทานของ Densetsu ให้ดำเนินต่อไปข้างหน้าได้ เป้าหมายของ Densetsu Project Densetsu Project มีเป้าหมายที่ต้องการขับเคลื่อน VTuber ของไทยในรูปแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะผ่านบทนิยาย เกม หรือแอนิเมชัน โดย Densetsu มีทีมหลังบ้านที่คอยสนับสนุนอย่าง Hook Team Production และคอยช่วยเหลือในด้านงาน 2D กราฟิก เพลงและอื่นๆอีกมากมาย
เยอะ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 
DJ Theory VTuber ของ Densetsu จะเป็นอย่างไร VTuber จะถูกออกแบบในธีมรูปแบบของนิทานหรือตำนาน มีการดัดแปลงให้ดีไซน์เข้ากับยุคสมัย อาจจะเป็นตัวละครในนิทานเรื่องนั้นๆ หรืออาจจะเป็นนิทานเรื่องนั้นเลยก็ได้ โดยรุ่นที่ 1 นั้นจะมี VTuber เพียงแค่ 2 คนเท่านั้น และจะเริ่มการโปรโมทในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม และเดบิวต์ในกลางเดือน พร้อมกับ lore และเนื้อเรื่องก่อนเดบิวต์และหลังเดบิวต์ซึ่งเรื่องราวหลักสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube ที่จะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆ และคอนเทนต์สำหรับ VTuber ในรุ่นนี้ อย่างแรกคือการไลฟ์เป็นหลักตามความสามารถของ VTube ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เล่นเกม หรือพูดคุยก็ตาม เพียงแต่จะมีการเสริมเรื่องราวและนิทานตำนานจากธีมของ VTuber คนนั้นๆ และจะมีเนื้อหาแยกจากไลฟ์ เช่น การมีคอนเทนต์เล่าเรื่องหรือนิทานต่างๆ การร้องเพลง cover ไฮไลท์เล่นเกม โดย Densetsu ตั้งเป้าหมายว่าจะลงคลิปให้กับ VTuber ทุกคนอย่างน้อยสัปดาห์ละคลิป ทั้งใน YouTube และ TikTok นี่คือเนื้อหาและการเดินทางของ Densetsu Project ในตอนนี้ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือว่าเพจ Facebook Densetsu Project ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วสำหรับคนที่ออดิชั่น เจอกันในรอบสัมภาษณ์นะครับ
ปิดเพลง ยินดีต้อนรับสู่ Densetsu Project
เจ๊ก็พูดเวอร์ไป
ไอเด็กนี่
โอ๊ย